ค่ะวันนี้จะมาร้องเพลงทดไว้ในใจของ Illslick ให้ฟัง วันที่หัวใจมันหวั่นไหวและฉันก็กลัวที่จะพูดออกไป ไม่รู้ตัวไปรักเธอตอนไหนมันก็ยังไม่ชัวร์ได้แต่ทดไว้ในใจ ทดไว้ในใจ ทดไว้ในใจเรามันเศษส่วนเกินได้แต่ทดไว้ในใจ Girl I wanna tell you that I really want you oh ก็แค่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มยังไงฉันพยายามจะให้เธอเข้าใจแต่ไม่รู้วิธีที่จะพูดออกไปคำบางคำที่ไม่เคยบอกใครแค่ลองนึกดีๆเธอพอจะคิดออกไหม กลัวว่าเธอจะไม่ได้คิดเหมือนกันเพราะชีวิตนั้นไม่ได้เป็นเหมือนฝัน วันที่หัวใจมันหวั่นไหวฉันก็กลัวที่จะพูดออกไป ไม่รู้ตัวไปรักเธอตอนไหนมันก็ยังไม่ชัวร์ได้แต่ทดไว้ในใจ ทดไว้ในใจ ทดไว้ในใจเรามันเศษส่วนเกินได้แต่ทดไว้ในใจ Girl I wanna tell you that I really want you oh ก็แค่ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มยังไงเมื่อสุขสนแต่ว่าคนมันอายหลุกลี้ลุกลนเดี๋ยวก็ชนกันตายเหมือนทุกคนเพราะเป็นคนคนใครอยู่เชื่อสันวันมันกับคำทำนายกลัวว่าเธอจะไม่ได้คิดเหมือนกันเพราะชีวิตนั้นไม่ได้เป็นเหมือนฝัน จบแล้วค่ะบ๊ายบาย